สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมชลาทิพย์อินทรมารุตแห่ง Safety สามหกศูนย์ Academy แหล่งรวมสาระน่ารู้ด้านความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อให้ทุกคนเลิกงานกลับบ้านปลอดภัย โดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บขึ้นจากการทำงาน สำหรับวันนี้นะครับ ผมนำสาระน่ารู้ในเรื่องของความปลอดภัยในงานเชื่อมอาร์กอนมาฝาก โดยงานเชื่อมอาร์กอนหรือที่เราเรียกกันว่าเชื่อม TIG ที่ย่อมาจาก Tungsten Inert Gas เป็นการเชื่อมนะครับที่ใช้แก๊สอาร์กอน ซึ่งเป็นแก๊สเฉื่อย เพื่อป้องกันแนวเชื่อมนะครับจากอากาศ โดยถึงแม้ว่าจะให้แนวเชื่อมที่สวยและก็สะอาด แต่งานเชื่อมประเภทนี้นะครับ มีความเสี่ยงเฉพาะตัวที่ต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนการเริ่มงานทุกครั้งนะครับ แล้วข่าวดีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีของดีมาแจก นั่นก็คือแบบฟอร์มการตรวจสอบความปลอดภัยในงานเชื่อมอาร์กอน ให้ทุกท่านได้ดาวน์โหลดกันไปใช้ฟรีๆในช่วงท้ายของคลิปนี้ ดังนั้นอย่าลืมดูให้จบคลิปแล้วดาวน์โหลดแบบฟอร์มไปใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับบทเรียนที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ จากงานเชื่อม เราพบอันตรายที่เกิดขึ้นมากมาย เราสูญเสียทั้งชีวิตของช่างเชื่อม และทรัพย์สินไปแล้วเป็นจำนวนมากมายมหาศาล และยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะมีส่วนช่วยให้ช่างเชื่อมนะครับทำงานอย่างปลอดภัย และก็ลดอุบัติเหตุ และความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากงานเชื่อมให้ลดน้อยลงนะครับคำว่าเชื่อมอาร์กอนนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราใช้เรียกนะครับกระบวนการเชื่อมที่ใช้แก๊สอาร์กอนเป็นแก๊สหลัก ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยในกระบวนการเชื่อม TIG นะครับหรือ Tungsten Inert Gas Welding ซึ่งบางครั้งอาจจะรวมถึงกระบวนการเชื่อม MIG Metal Inert Gas Welding ที่ใช้แก๊สอาร์กอนเป็นส่วนผสมในการเชื่อม ซึ่งการเชื่อมอาร์กอนนะครับจะใช้หลักการสร้างความร้อนที่เกิดขึ้นจากลวดทังสเตนที่ไม่หลอมละลายกับชิ้นงานนะครับเกิดเป็นอาร์ค ในสภาพแวดล้อมที่ถูกปกป้องด้วยแก๊สอาร์กอน ซึ่งเป็นแก๊สเฉื่อย เพื่อป้องกันไม่ให้โลหะบ่อหลอมเหลวทำปฏิกิริยากับออกซิเจนและไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศ โดยห้าอุปกรณ์หลักนะครับที่ใช้ในการเชื่อมอาร์กอน ประกอบไปด้วยเครื่องเชื่อม TIG โดยจะใช้เครื่องเชื่อมนะครับที่ให้กระแสคงที่ถัดมานะครับคือคันเชื่อมหรือ TIG torch นะครับโดยภายในมีลวดทังสเตนเป็นอิเล็กโทรดอยู่ด้านใน และอุปกรณ์ที่สามนะครับเราใช้แก๊สอาร์กอนและเครื่องควบคุม โดยใช้ถังแก๊สอาร์กอนนะครับที่มี regulator นะครับเป็นตัวปรับแรงดัน และมี flow meter ติดตั้งอยู่ที่บริเวณหัวถังแก๊สอาร์กอนนะครับ ถัดมาอุปกรณ์ที่สี่เราใช้ลวดทังสเตน หรือที่เรียกว่า tungsten electrode นะครับมีหลายชนิดนะครับ เช่นสีแดง สีเทา และสีเขียวนะครับ และสุดท้ายนะครับ เราใช้ลวดเติม หรือเรียกว่า filler rod ใช้เติมลงไปในบ่อหลอมเหลวเมื่อต้องการนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญนะครับสำหรับกระบวนการเชื่อมอาร์กอน ขั้นตอนแรกนะครับ การเตรียมการเราจะทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ ให้หมดจด แล้วจึงตั้งค่าเครื่อง จากนั้นจึงปรับอัตราการไหลของแก๊สอาร์กอนที่อยู่ในถัง ผ่านตัว regulator นะครับ ข้อที่สองนะครับ การจุดอาร์ค เราจะใช้วิธีการแตะ เพื่อจุดอาร์คนะครับ โดยไม่สัมผัสชิ้นงาน ถัดมาขั้นตอนที่สามนะครับ การสร้างบ่อหลอมเหลว ให้รอจนกระทั่งชิ้นงานนะครับ หลอมเหลว แล้วก็กลายเป็นบ่อหลอม แล้วตามด้วยขั้นตอนที่สี่ คือการเติมลวด โดยรอนะครับ จนกระทั่งบ่อหลอมเหลวได้ที่แล้วนะครับ เราจึงค่อยๆเติมลวดเชื่อมลงไปในบ่อหลอมเหลวนะครับ ด้วยมืออีกข้างหนึ่ง และสุดท้ายนะครับ จบงานเชื่อม ให้เราค่อยๆลดกระแสลงนะครับ เพื่อปิดบ่อหลอมเหลว จากนั้นจึงปกป้องด้วยแก๊สต่ออีกสักครู่ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการเชื่อมอาร์กอนนะครับ เรามาดูข้อดีและข้อเสียของการเชื่อมอาร์กอนกันนะครับ ข้อดีของการเชื่อมอาร์กอนข้อแรกนะครับ เราได้งานเชื่อมที่มีคุณภาพสูงนะครับ สวยงามสะอาดและไม่มีสแลก และเราสามารถควบคุมความร้อนได้ จึงทำให้ชิ้นงานไม่บิดงอ และเราสามารถนะครับนำมาใช้กับการเชื่อมโลหะได้หลากหลายชนิด เหมาะอย่างยิ่งนะครับกับการเชื่อมสแตนเลส อลูมิเนียม ทองแดง และแมกนีเซียม และที่พิเศษก็คือการเชื่อมอาร์กอนนะครับ ประกายไฟน้อยและไม่มีละอองเชื่อม จึงเรียกได้ว่ามีความปลอดภัยมากกว่าการเชื่อมประเภทอื่นๆ แต่มีข้อเสียนะครับสำหรับการเชื่อมอาร์กอนก็คือความเร็วในการเชื่อมนะครับช้า ทำให้ต้องใช้เวลาทำงานนาน และต้องใช้ทักษะความรู้และประสบการณ์ที่สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ความสำคัญของการใช้มือทั้งสองข้างในการเชื่อม และถัดมานะครับ การเชื่อมอาร์กอนไวต่อมลภาวะที่ไม่ดีหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีลมพัดแรงก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมอาร์กอนได้ และสุดท้ายนะครับ การเชื่อมอาร์กอนมีต้นทุนที่สูงกว่าการเชื่อมประเภทอื่นๆ ดังนั้นนะครับ เราจึงต้องประเมินและเลือกใช้วิธีการเชื่อมที่เหมาะสมต่อการทำงานนั้นๆนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการเชื่อมอาร์กอนมีอันตรายอะไรบ้าง ข้อแรกนะครับ อันตรายจากการขาดออกซิเจน เนื่องจากนะครับก๊าซอาร์กอนเป็นก๊าซที่เฉื่อย ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และมีน้ำหนักที่มากกว่าอากาศ ดังนั้นเนี่ยเมื่อก๊าซอาร์กอนรั่วออกมา เราอาจไม่ทราบว่ามีก๊าซรั่ว และทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้ เนื่องจากว่าก๊าซอาร์กอนนะครับ จะไปแทนที่ออกซิเจนที่อยู่ในอากาศ ทำให้เราขาดออกซิเจนในการหายใจ แล้วทำให้เราเนี่ยหมดสติ และก็เสียชีวิตได้นะครับ ถัดมาก็คืออันตรายจากรังสีที่เกิดขึ้นจากการอาร์คนะครับ เนื่องจากว่างานเชื่อมนะครับจะให้รังสีอัลตราไวโอเลตและรังสีอินฟราเรด ทำให้ดวงตาของเราไหม้ ผิวหนังไหม้ และหากเราเชื่อมนานๆโดยที่ไม่มีการป้องกันอย่างเหมาะสม ก็อาจทำให้ตาบอดได้ หรือเป็นมะเร็งที่ผิวหนัง ซึ่งเป็นอันตรายที่เราสามารถที่จะป้องกันได้นะครับ อันตรายข้อที่สามนะครับ อันเนื่องมาจากไฟไหม้และประกายเชื่อม เนื่องจากว่างานเชื่อมอาร์กอนนะครับ ใช้อุณหภูมิที่สูงมากที่จุดเชื่อม และอาจทำให้เกิดลุกไหม้ของวัสดุที่ติดไฟที่อยู่ในบริเวณใกล้กับการเชื่อม ดังนั้นจึงต้องมีการป้องกันอย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยง อย่าให้มีวัสดุหรือสารเคมีไวไฟ ใกล้กับบริเวณที่ทำการเชื่อมเด็ดขาดนะครับ ถัดมาอันตรายข้อที่สี่นะครับ อันตรายจากไฟฟ้าช็อต เนื่องจากว่าเป็นการเชื่อมที่ใช้ไฟฟ้า ดังนั้นจึงต้องมีการตรวจสอบสายดินและฉนวนให้ปลอดภัยและใช้งานได้ปกตินะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ อันตรายที่เกิดขึ้นจากควันโลหะและก๊าซพิษ ซึ่งถึงแม้นะครับว่าตัวก๊าซอาร์กอนเองเนี่ยจะไม่ใช่เป็นแก๊สที่มีพิษต่อร่างกาย แต่โลหะนะครับที่เกิดขึ้นจากการเชื่อม และฟลักซ์บางชนิดนะครับจะปล่อยควันและฟูมออกมา และเป็นอันตรายเมื่อเราสูดดม หรือหายใจเข้าไปในระบบทางเดินหายใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปอด หลอดลม หรือการสัมผัสกับดวงตาโดยตรงที่ไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน ก็อาจทำให้เกิดการระคายเคือง การอักเสบ หากไม่มีการป้องกันใดๆ และทำงานเป็นระยะเวลานานๆหลายๆปีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารายการตรวจความปลอดภัยสำหรับการเชื่อมอาร์กอนต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับสำหรับการตรวจความปลอดภัย ให้เราตรวจที่ถังแก๊สอาร์กอนและอุปกรณ์นะครับ โดยถังแก๊สอาร์กอนจะต้องไม่บุบยุบ ไม่เป็นสนิมหรือมีรอยรั่ว หัววาล์วและ regulator ต้องทำงานปกตินะครับ โดยเราสามารถใช้น้ำสบู่เพื่อตรวจสอบหาการรั่วซึมของวาล์วและ regulator ได้นะครับ ถัดมานะครับ สายส่งแก๊สอาร์กอนต้องแน่นและไม่มีการรั่วหรือฉีกขาดของตัวสาย ถังก๊าซนะครับต้องวางในแนวตั้ง หรือวางอยู่บนรถเข็นที่มีโซ่รัด เพื่อการล้มหรือหลุดออกมาจากรถเข็น และมีป้ายนะครับชนิดของแก๊สอาร์กอนติดอยู่ที่บริเวณถัง เพื่อป้องกันการสับสนใช้แก๊สที่ผิดประเภทนะครับ รายการตรวจอย่างที่สองนะครับคือการตรวจเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ โดยให้เราตรวจสอบสายเชื่อมและสายดินไม่มีรอยแตกหรือฉีกขาด ระบบสายดินต้องแน่นและมีความต้านทานที่เหมาะสม ไม่มีน้ำนะครับหรือความชื้นอยู่ในบริเวณที่เราทำงานเชื่อม ตลอดจนปุ่มควบคุมนะครับและระบบความร้อนที่ตัวเครื่องต้องทำงานเป็นปกติ หากเราตรวจพบการชำรุดการทำงานผิดปกติ ของเครื่องเชื่อมนะครับ ให้เราหยุดการใช้งานแล้วเปลี่ยนหรือซ่อมจนมั่นใจว่าปลอดภัยแล้วจึงนำกลับมาใช้งาน ถัดมาข้อที่สามนะครับให้เราตรวจสอบสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับ โดยต้องมั่นใจว่ามีการระบายอากาศหรือ ventilation ที่เหมาะสมและเพียงพอ ไม่มีวัสดุไวไฟนะครับหรือของเหลวที่ติดไฟอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เราทำงานเชื่อม มีการติดตั้งฉากกั้นและสะเก็ดไฟเพื่อป้องกันแสงจ้าหรือรังสีจากการอาร์ค และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมจัดเตรียมถังดับเพลิง ไม่ว่าจะเป็น ซี โอ ทู หรือผงเคมีแห้ง ที่พร้อมต่อการใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ ถัดมาข้อที่สี่นะครับ ตรวจสอบการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกว่า Personal Protective Equipment หรือ พี พี อี โดยอย่างแรกนะครับก็คือการสวมใส่หน้ากากเชื่อมที่สามารถกรองแสงได้อัตโนมัติ สวมใส่เสื้อผ้านะครับที่กันความร้อนและไม่ติดไฟ สวมใส่ถุงมือเชื่อมที่ทำจากหนัง และรองเท้า safety ชนิดหุ้มข้อ มีปลอกแขนและผ้าคลุมหรือเอี้ยม เพื่อกันความร้อนและประกายไฟ และสุดท้ายนะครับ หลังจากจบงานเชื่อม อย่าลืมเช็คว่ามีการปิดวาล์วแก๊ส และปลดแรงดันที่อยู่ในสาย มีการปิดเครื่องเชื่อม และตัดกระแสไฟหลัก ตรวจสอบพื้นที่รอบๆบริเวณงานเชื่อม อย่าให้มีประกายไฟตกค้าง และเก็บถังแก๊สนะครับในแนวตั้งในบริเวณที่ปลอดภัย และมีการผูกรัดยึดแน่นเพื่อกันไม่ให้ถังล้มนะครับ เรามาสรุปกันอีกทีนะครับสำหรับความปลอดภัยในงานเชื่อมอาร์กอน งานเชื่อมอาร์กอนนะครับมีอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับจากแสงอัลตราไวโอเลต ซึ่งสามารถที่จะทำลายดวงตาและผิวหนังของคุณ ตลอดจนการสูดดมแก๊สและฟูมโลหะที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ และทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ หรือมะเร็งที่ปอด และยังมีความเสี่ยงนะครับต่อการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากความร้อนนะครับ เช่นไฟไหม้หรือบาดแผลนะครับที่เกิดขึ้นจากการโดนสะเก็ดของโลหะที่มีความร้อน และสุดท้ายนี้ตามสัญญานะครับ ผมมี คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านซ้ายมือสำหรับแบบฟอร์มที่ใช้ในการตรวจสอบความปลอดภัยในงานเชื่อมอาร์กอน เพื่อให้เราทุกคนนะครับได้ดาวน์โหลดและนำไปใช้งาน หรือจะคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ใต้โพสต์นี้เพื่อดาวน์โหลดก็ได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ผมหวังว่าสาระน่ารู้เหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน ตลอดจนการนำแบบฟอร์มตรวจความปลอดภัยไปใช้ เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน และไม่เกิดความสูญเสียขึ้นในงานเชื่อมของคุณ และถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ผมจะนำมาลงไว้ ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับ ผมชลาทิพย์อินทรมารุตและ Safety สามหกศูนย์ Academy ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณครับ